My Love Chanel ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดย ภาคนรก ขอกลับสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านนะครับผม น้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะฮะ คนที่เล่น Free Fire จังหวะนี้เราก็โดดถึงพื้นแล้ว จังหวะหาปืน เราก็จะวนๆ เวียนๆหน่อยนะครับ <coughs> พวกมึงก็อย่าหัวร้อนกันแล้วกัน โทรศัพท์กูมันกระตุก เออ ปะจังหวะนี้เหมือนจะเจอคนแล้วซัดไปหนึ่งดอกหนึ่งดอกแตกสิครับพี่น้อง โอ้โห ไม่น่าเหลือ ฝีมืออย่างนี้ แม่ กูชมตัวเองล้วนๆฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย จังหวะนี้ ว่ายังไงข้างหน้ามีจกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ แตกครับผมแตกหนึ่งฮะ แม่อย่างคมครับผม ไม่ต้องพูดเรื่องถึง เรื่องคมนะฮะ เก็บขาดครับผม แหมจังหวะนี้ แม้แต่คนจนก็มีรถสปอร์ตขับครับ ไม่มีปัญญาซื้อเข้าเกม Free Fire มีรถสปอร์ตขับแน่นอนไม่ต้องกลัวครับผม ขอให้เชื่อ แล้วมาลองในเกม Free Fire แล้วคุณจะติดใจ จังหวะนี้เราเจอรถตุกๆขับผ่านไปโอ้โหยิงไม่ทันนะฮะดูมึงขับยังก็อีเขียด จังหวะนี้เราหิวเหลือเกินหิวคิวหิวมากๆนะฮะ จังหวะนี้จอดลงลงบัดเดี๋ยวนี้ข้าจะฆ่ามัน เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าของมันเดินข้างข้างห้องน้ำอยู่ ข้างห้องน้ำหรือข้างปั๊มวันนี้ กูดูไม่ออกแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้ว่ายังไง กูว่าแล้วว่ามันต้องอยู่ข้างปั๊มไม่ใช่ห้องน้ำ จังหวะนี้เอายังไงดี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ย้อยๆนะฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ย้อยๆ แตกไม่แตกครับผมไม่เหลือครับแตก โอ้โหจังหวะนี้ว่ายังไง เห็นแล้วเห็นแล้วว่ายังไงแตกสิครับโอ้โห คมจัดนะครับน้องๆ ความคมไม่ต้องพูดถึงเหมือนใบมีดโกนฮะ อย่าห้าวแถวนี้ ดูนี้ รู้ไหมว่าแถวเนี้ย ขาใครใหญ่เลงเข้าไปย้อยๆไม่ จังหวะนี้ย้อยๆว่ายังไงครับย้อยๆโอ้โหไม่ตายครับลูกที่สองไม่เหลือฮะ แตกไปดิครับผม แม่ กูว่าแล้วไม่เหลือ เจอเป็นแตกฮะ จังหวะนี้ airdrop อยู่ข้างหน้ามีคนเดินผ่านว่ายังไงครับอือหือ นับหนึ่ง ว่ายังไงโอ้โหเห็นมันย้อยๆเอาตะกั่วไปกินเอาจิ้งจกไปกินเอาน้อยหน่าไปกินฮะ เงียบกริบครับผม หลบอยู่หลังต้นไม้แน่นอนโอ้จังหวะนี้นับหนึ่งสองสามโอ้โหตั้งไอวอลลงไปได้ครับ ว่ายังไงครับ ย้อยๆแตกหนึ่งครับโอ้โหไม่เหลือฮะ แม่ คมจัดครับ ไม่อยากคุยเยอะใบมีดโกนยังเรียกพี่ฮะ แม่เดินเข้าแล้วจังหวะนี้ไปหาปืนชาร์จก่อนดีกว่าไม่น่าจะรอดครับผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กระสุนหมดฮะจังหวะนี้ มาโดดลงมาครับ ว่าอย่างครับอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนครับเอาครับลุ้นลุ้นแชมป์นะฮะ <coughs> เราจะเปลี่ยนไปสามมาใส่ฮะ จังหวะนี้เราไม่ต้องแอบกันแล้ว จะจะกันเลยอยู่ที่ไหนเห็นลางๆ เหมือนอยู่ข้างล่างครับว่าอย่างไงจับสคบจับ เอ เค ขึ้นมาเปิดลงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหไม่แตกฮะตั้งไอวอลขึ้นมาได้ฮะ ดูครับมันจะ <coughs> ใครเป็นแชมป์ในจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ว่ายังไงแตกครับผมโอ้โห คมจัดๆครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง <coughs> My Love Chanel นะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอกลับสวัสดีนะฮะ พบกันใหม่กับภาคนรกในตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ